ไม่มีผลงานก็ติดได้ใช่แล้วก็คือมาดูเนี่ยมาดูพอร์ตเราปุ๊บอะรู้เลยว่าติดได้จริงๆฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เปิดพอร์ตกัน คือเราติดในคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกล มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีก็คือบางมดนั่นเองเราเข้าในโครงการรับนักศึกษาโควต้าโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายมันเป็นโคเป็นเป็นโครงการที่เป็นโควต้าของโรงเรียนใช่มันมันจะผ่านโรงเรียนก่อนคัดสัมภาษณ์อะหนึ่งรอบก่อน โรงเรียนเราอะ โรงเรียนของเราอะมีคนสนใจประมาณสิบกว่าคนประมาณสิบคนใช่แต่ว่าเขาเอาแค่สามคนเพื่อส่งมาสัมภาษณ์ที่บางมด แล้วเราก็ติดมาเพราะว่าเราเหมือนขาย passion ล้วนๆคือเขาไม่ได้วัดที่ วิชาการเลยเขาวัดแค่เกรดกับเหมือนแบบดูที่เกรดแล้วก็ passion เราล้วนๆเลยใช่แล้วเราก็ผ่านมาสามคนมีของเราอ่ะเป็นเครื่องกล แล้วก็มีเพื่อนคนที่สองเป็นโยธาแล้วก็คนที่สามอ่ะเป็นไฟฟ้าแล้วซึ่งติดหมดเลยทั้งสามคนแล้วก็โควต้าเนี่ยเขาจะเป็นโครงการที่ก่อนรอบ active ที่รับเยอะๆอะประมาณเดือนหนึ่งใช่แล้วเราอ่ะก็ พิมพ์ใน story ไอ จี แล้วมีคนถามมาเยอะมากว่าให้รีวิวรีวิวรีวิวสัมภาษณ์รีวิวพอร์ตขอรีวิวนู่นนี่นั่นแบบพอร์ตสัมภาษณ์ว่าเป็นไงบ้างใช่เราก็ตอบไปคร่าวๆแล้ว มาส่วนของพอร์ตอ่ะเราจะบอกเลยว่าเราไม่มีสวนไม่มีโครงงานระดับประเทศไม่มีการชนะการแข่งขันอะไรทั้งสิ้นเลยตอนเนี้ยใช้เวลาปั้นแค่หกเดือนคือหกเดือนจริงๆเราเป็นคนรู้ตัวช้ามากคือเรารู้แค่ว่าเราอ่ะถนัดเราจะเอาแค่วิศวะแต่เราไม่รู้ว่าสาขาอะไร แล้วเราก็พวกมาดูแบบ จำนวนการรับอะเราก็คิดว่ารอบหนึ่งเนี่ยแหละรับเยอะแล้วเราอะไม่ค่อยเก่งเราก็ต้องใช้ใช้พวกผลงานสู้แต่ว่าตอนนั้นไม่มีอะไรเลย ใช่ก็เลยปั้นพอร์ตด่วนเลยตอนนั้นคือเห็นว่าค่ายอะที่เนี่ยคือ เอ็ม อี Tune Up เราก็สมัครมาคือเนี่ยเสื้อนี้เลยเสื้อนี้ใช่ เอ็ม อี Tune Up นี่ก็คือเป็นค่ายห้าวันสี่คืนนานมากคิดถึงบ้านจริงๆใช่เดี๋ยวค่อยมาอ่ารีวิวค่ายกันใช่เอาเอาพอร์ตกันเนาะคือมันก็สร้าง passion ได้อยู่นะแบบว่ารู้ตัวเองว่า สนใจไหมไม่สนใจไหมอะไรประมาณนี้เลยบางคนก็คือชอบบางเหมือนเราชอบก็เครื่องกลเนี่ยเออวาดได้อยู่แล้วก็มีเพื่อนเราอีกบางคนอะก็บอกว่าไม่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 ชอบอะไรเงี้ยแล้วแต่คนจริงๆใช่ แล้วหลังจากไปค่ายเนี้ยแล้วก็เฮ้ยมุ่งแหละว่าเครื่องกลเนี่ยแหละน่าจะใช่ทางแล้วก็พวกไปเราไปค่ายหมดเลยทุกอย่างก็คือเอาจากความชอบเลยมีเราแค่ประมาณเข้าค่ายประมาณห้าหกค่ายใช่มีเครื่องกลมีอุตสาหการมีโยธา เราสมัครไปก่อนก็คือเพื่อสร้างพอร์ตอย่างเดียวเลยสมัคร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 แต่แบบเราก็แอบไขว้เขวนะไปไปค่ายมาเยอะเยอะเยอะแล้วก็เห็นนู่นนี่นั่นเฮ้ยนู่นก็น่าสนใจนี่ก็น่าสนใจนี่ก็น่าสนใจแต่เราก็ชอบหมดแหละว่าเรา เพราะเราอะสมัครไป ก็เพราะความชอบใช่ แล้วก็หลังจากนั้นมีไป open house เราก็ไปทุกอย่างไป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 แข่งขันอะไรมีอะไรเราก็ไปหาครูเพื่อ หาครูที่ปรึกษาแล้วก็ให้เดี๋ยวเราไปเองก็ได้หรือครูจะพาไปก็ได้คือเราเราเราจะสร้างจริงๆสร้างพอร์ตเลยเพราะว่าหกเดือนเนี้ยมันมันเหลือเวลาน้อยมาก คือเดี๋ยวเราขอเปิดพอร์ตไปด้วยแล้วก็มีโพยด้วยว่าจะพูดอะไรบ้างมาหน้าแรกก็คือ หน้าแรกคือเราเป็นหน้าปกเลยก็คือ เราอะ ใส่พวกแบบกิจกรรมค่ายอะไรพวกนี้ให้มันน่าสนใจอะคือตอนวันวันสัมภาษณ์อะของที่สัมภาษณ์ที่มหาลัยใช่ไหมก็คือเขาอะเป็นเล่มใช่ไหมเนี่ยทำเป็นเล่มไปเพราะว่าเขาให้หนึ่งเล่มแล้วเราอะก็ยื่นไปให้กรรมการดูกรรมการอะเปิดปุ๊บอะ เอ้ยไม่ได้เปิดยังไม่เปิดนะคือรับไปปุ๊บอะแล้วเขาก็ชี้อะว่าเป็นเด็ก Tune Up นะใช่เป็นเด็ก Tune Up บอกกับอาจารย์คนนึงว่านี่นี่จีซีซีว่าเป็นเด็ก Tune Up ก็ต่อมาหน้าที่สองเป็นประวัติส่วนตัวเราอะ ก็ใส่ปกติเลย ชื่อนู่นชื่อนี่ใส่ให้มันเต็มๆไปอ่ะก็คือความสามารถเอ่อในการใช้แอปนู่นนี่นั่นนั่นแหละ แล้วก็ประวัติการศึกษา ตั้งแต่ ประถมมต้นมปลายหรือหน้าที่สามก็คือ เอส โอ พี ทำไมถึงต้องคณะนี้เขียนเหมือน passion เราไปนั่นแหละ ว่าชอบเพราะอะไรทำไมทำไมต้องคณะนี้ passion เราคืออะไรอะไรเงี้ยเราเขียนเป็นที่มันแบบ สี่ย่อหน้านั่นแหละเขียนๆไปนั่นแหละแล้วก็ต่อมาคือหน้าที่สี่ก็คือเป็น ทรานสคริปต์ปพหนึ่งใช่ปพหนึ่งก็ ให้เห็นเกรดเกรดนิดนึง แล้วก็ต่อมาหน้าที่ห้าเราเป็นกิจกรรมการแข่งขัน คือในภายในหกเดือนเนี้ยเราล่าทุกอย่างก็คือได้ไม่ได้คือไปหมด ใช่เราก็ไปกับเพื่อนเนี่ยแหละ มีไอ้อันแรกอะคือเราแข่งที่บางมดเนี่ยแหละเป็นตอบปัญหาวิศวะ เราก็ได้เข้ารอบห้าสิบทีมสุดท้าย มันจากสามร้อยเจ็ดสิบสี่ทีมอะนั่นแหละก็เข้าไปแค่ห้าสิบนั่นแหละ แต่เราก็ไปไกลไม่ได้เพราะว่ามันแข่งแบบว่าจับเวลาด้วยแบบว่าแลบกิ้งอะอันที่สองเราไปแข่งที่เอ่อ ลาดกระบังใช่วิทย์เอ่อตอบปัญหาวิทย์ธรรมดาวิทย์ทั่วไป ห้าคือเข้าร่วมเฉยๆใช่ แล้วก็เอ่อ หน้าที่หกเราก็เอาพวกกิจกรรมที่เคยทำสองปีอะ ในโรงเรียนเลย พวกโครงงานคอมที่ใส่มา มันเป็นโครงงานในห้องเรียน แล้วก็ใส่ใส่ใส่มา แล้วอันข้างล่างเราก็ เป็นโครงงาน ที่มาจากค่ายจูนอัพเนี่ยแหละ ก็ใส่ไปที่เคลื่อนย้าย แล้วก็รถฟอร์มูล่าวันจำลอง นั่นแหละหน้าที่เจ็ดก็คือสิ่งประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์ที่อยากทำในอนาคต คือในใบ ใบอะไรนะเกณฑ์อะคือเขาบอกว่าให้มีก็ได้ ก็คือเราคิดว่าเราไม่มีผลงานเกี่ยวกับการประดิษฐ์เลย แล้วก็ใส่เข้าไป ก็คิดมา แล้วก็เขียนเขียนไป แล้วก็วาดรูปแล้วก็แสดงจุดประสงค์ว่าเราทำเพื่ออะไรทำไมถึงทำอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาคือหน้าที่แปดนี่แหละ เรามีค่ายจริงๆอะเราไปค่ายมา ห้าหกค่ายอะก็คือมีทั้งเครื่องกลอุตสาหการโยธานั่นแหละประมาณนั้นก็คือเอาที่เราชอบเลยสามคือไปค่ายตามที่เราชอบ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันใช้ได้ใส่มาก็เต็มประมาณนี้แหละ ก็คือไม่ได้ใส่โยธาเลย ใช่ เพราะว่ามันจะเต็มเราก็ใส่เอาเครื่องกลใส่มาเพราะมันดูแบบมันตรงสายกว่า ใช่ แล้วก็หน้าที่เก้าก็คือเป็น Open House เราไปของบางมด เกษตรแล้วก็พระนครเหนือ คือจะบอกให้ว่าวันนั้นอะเราวิ่งงานด้วย ก็คือมันมันไม่ทัน เราไปของพระนครเหนือวัน วันวันนั้นอะตอนเช้า ใช่ช่วงเช้า แล้วก็ด่วนเลยไป Open House ของบางมดตอนบ่าย แบบวิ่งงานสุดๆ ก็คือมันจัดวันเดียวกันใช่ แล้วมันก็เราจองคิวแบบเอ่อเวิร์กช็อปอะไรสักอย่างไว้อะแล้วเราก็รีบมากเพื่อไปให้ถึงบางมดให้ทันเวลาใช่ แล้วก็ข้างล่างก็คือมันเป็น กิจกรรมอาสาที่เราเคยทำมา แบบว่าทั้งตอนแบบในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนเลย ใส่ใส่ไปเพื่อเราแบบจะได้มีเอ่ออะไรมีการคิดเพื่อส่วนรวมทำเพื่อส่วนรวมบ้างอะไรประมาณนี้ ต่อมาคือพวกกิจกรรมหน้าที่สิบนะเรา ใส่เป็นกิจกรรมพวกเราไปกับเครื่องจักรนั่นแหละแล้วก็มีอันนึงคือเป็นโครงสร้างอาคาร อันนี้เราก็ไปของค่ายโยธามาใช่แล้วเราก็มาเขียนประยุกต์ประยุกต์ว่าให้มันเป็นเครื่องกลแหละแล้วก็อย่างหนึ่งคือเป็นโรงงานที่บ้านเรา เขียนเขียนไป passion แล้วก็ ข้างล่างก็เป็นเวิร์กช็อป SolidWorks อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำนี่แหละวันนั้นที่ไปวิ่งงานนั่นแหละแล้วก็อันเนี้ยตอนบ่ายใช่เป็น SolidWorks แล้วหน้าหน้าสิบเอ็ดก็คือสุดท้ายแล้วแหละเป็นกิจกรรมในโรงเรียนล้วนๆใช่เราก็ใส่ให้มันเต็มๆไปก็คือกิจกรรมบอร์ดวิทย์วันวันวันคณิตบ้างวันวิทย์แล้วก็มี เราเป็นวิ่งด้วยเราก็ใส่กีฬาสีไปใช่ แล้วหน้าสุดท้ายก็ ปกหลังนั่นแหละก็จบแหละพอมีแค่นี้จริงๆต่อมาคือสัมภาษณ์วันที่เราไปสัมภาษณ์อ่ะมันห่างกับวันที่สัมภาษณ์เสร็จโรงเรียนอ่ะไม่ถึงประมาณสองอาทิตย์มั้งไม่ถึงนั่นแหละพอโรงเรียนประกาศอ่ะว่าเราติดในสามคนที่ผ่านรอบโรงเรียนมาได้อ่ะเราก็เตรียมตัวสัมภาษณ์เลยตอนนั้นก็คือเพราะเราเสียวมากเรา ไปถามพวกรุ่นพี่ทั้งรุ่นพี่ที่บางมดแล้วก็รุ่นพี่ที่เคยไปโควต้าปีที่แล้วด้วยเขาโดนอะไรบ้างเขาก็บอกว่ามีโดนเกี่ยวกับวิชาการด้วยก็คือให้ทำโจทย์ฟิสิกส์หรือคณิตสักอย่างหนึ่ง เราก็เลยเตรียมอ่านหนังสือไปด้วยมันก็เลยหนักด้วยเพราะตอนนั้นอะเตรียมทั้งอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมพอร์ตด้วยมันก็เลยหนักพอสมควรใช่แล้วคือแต่ว่ารุ่นพี่ทั้ง รุ่นพี่ทั้งปีสองแล้วก็ปีหนึ่งอะเขาก็บอกว่าโจทย์อะมันเป็นโจทย์แบบพื้นฐานเราก็เลยเตรียมไปแต่ว่าสรุปแล้วอะมันไม่ได้ใช้เว้ยเพราะว่าเหมือนปีเนี้ยเป็นปีแรกเลยมั้งคือมันไม่มี โจทย์ให้ทำแต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าถ้ามีให้ทำอะเราก็เสียวแล้วก็กลัวว่าตอนทำอะเราก็ตื่นเต้นไปด้วยใช่แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ารอบ active อะมันจะมีให้ทำไหมนะคือแล้วแต่ดวงเลยจริงๆ จริงๆอะมันสัมภาษณ์วันที่สิบเก้า ยี่สิบ แต่เราอะอยากได้วันที่ยี่สิบมากสิบเก้า ยี่สิบธันวานะเพราะเราอะอยากยื้อเวลาว่าแบบเฮ้ยมันมันยังไม่อยากไปยังไม่อยากไป <laughs> แต่สรุปคือวันที่ยี่สิบไม่ว่างก็เลย ต้องเอาสิบเก้าเพราะว่ายี่สิบอะไปค่ายอีกคือเห็นไหมแบบยังจะสัมภาษณ์อยู่แหละยังไปค่ายไม่จบเพราะว่าสับอ่าสมัครไปเยอะ <laughs> ก็เลยไปค่ายตอนแบบ หลังๆเลยอะพวกธันวานี่เลยอะคือสิบยี่สิบอะยังไปค่ายอยู่แล้วสิบเก้ามาสัมตอนบ่ายยื้อเวลาให้สุดเลยก็คือวันสิบเก้าตอนบ่ายใช่ แล้ววันที่สามอะเราจองเป็นรอบบ่ายใช่ไหมรายงานตัวตอนบ่าย บ่ายโมงถึงบ่ายสิบสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบสามจุดสามศูนย์ที่ตึกอะไรสักอย่างตรงสนามฟุตบอลคือเขาอะให้เรามานั่งรอเป็นแถวๆตามสาขาที่เราเลือกเป็นกลุ่มๆไว้ประมาณหกกลุ่มมั้งแล้วเราอะอยู่กลุ่มที่สี่แล้วก็เป็นคนที่สามใช่แล้วนั่งปุ๊บเขาก็เรียกตามแบบคิวห้าคนแรกขึ้นไปห้าคนแรกขึ้นไปประมาณชั้นสี่ชั้นห้าประมาณนั้นแหละขึ้นลิฟต์ขึ้นไปแล้วเราเป็นคนที่สามไปนั่งรอข้างบนอีกรอบนึงเพื่อรอแบบคนแรกคนสองอะสัมภาษณ์ก่อนแล้วเราก็นั่งรอนั่งรอคือตอนนั้นบอกเลยนะใจอะอยากหัวใจอยากจะหลุดออกมาเต้นข้างนอกคือเราไม่เคยสัมภาษณ์ที่ไหนเลยแบบว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกเรายื่นเป็นที่แรกแล้วก็ ติดสัมที่แรกใช่มันก็เลยแบบตื่นเต้นมาก นั่นแหละแล้วก็พอไปนั่งปุ๊บใช่ไหม ก็เขาก็เรียกเข้าไปถึงคิวเราเราก็เดินเข้าไป มาส่วนของ part สัมภาษณ์คือเดี๋ยวเราจะดูโพยด้วยโพยนี้ว่าเราจดมาตั้งแต่ วันที่สัมภาษณ์เลยออกเข้ามาก็จดจดจดเลยแล้วก็อ่านะคำถามแรกก็คือไม่เราเดินเข้าไปก่อนแล้วก็มีอาจารย์อยู่ห้าคน แล้วก็ถามเราอ่ะสี่คนนั่งเรียงกันตึ๊บๆแต่ว่าอีกคนนึงไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์ไหน นั่นแหละแล้วก็เราเดินเข้าไปปุ๊บเราโฟกัสอาจารย์ก่อนเลยคือมันมีจอทีวีใหญ่ๆใหญ่มาก เขาจับเวลาอยู่แต่เรามองไม่เห็นใช่เรามองไม่เห็นเราก็โฟกัสอาจารย์เราเพิ่งเห็นตอนสี่นาทีสุดท้ายอ่ะเราพอเรานั่งปุ๊บอาจารย์ทางขวาเขาก็ดูในโน้ตบุ๊กว่าเรามีพอร์ตนู่นนี่นั่นแต่เรายื่นพอร์ตตัวจริงอ่ะให้อาจารย์คนข้างหน้าเรา คนทางขวาเขาบอกว่าอ่ะขอแนะนำตัวให้ผมฟังหน่อยขอยาวๆอ่ะยาวๆแล้วก็ยาวๆได้แล้วก็แนะนำตัวมาจากไหนนู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็บอกว่าทำไมถึงชอบอยากอยากเข้าเครื่องกลทำไมถึง ต้องบางมดเราก็บอกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็อาจารย์คนทางนั้นแหละบอกว่าแล้วโรงงานเราทำอะไรเพราะว่าเราขายว่าเราโรงงานเรามีเครื่องจักรนู่นนี่นั่นเราก็ตอบไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อมาพอตอบไปเสร็จอาจารย์คนกลางเขาก็รับพอร์ตไปใช่ไหมแล้วก็ เขาก็เห็นปกเราเป็นเด็กจูนอัพนี่เป็นเด็กจูนอัพเพราะเขาเห็นยังไม่ได้เปิดเลยนะเห็นปกเป็นเด็กจูนอัพใช่แล้วเขาถามว่า ค่ายอะชอบแบบไหนมากที่สุด คือแล้วตอนนั้นอะ ไม่ได้เตรียมไปแบบอยากอยากโทษตัวเองว่าคืออยากขายค่ายแล้วนะเพราะเรามีแค่ค่ายที่แบบเออน้ำหนักเราก็เยอะอยู่ค่ายแล้วก็อยากขายค่ายแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมไปจะได้แบบว่าพูดได้ว่าแบบนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็พอจำได้อะไรเราก็พูดพูดไปนั่นแหละแล้วก็พูดเกี่ยวกับแลบต่างๆนั่นแหละแล้วก็เขาบอกว่าแล้วแลบเนี้ยมันเกี่ยวอะไรมันสามารถนำไปประยุกต์นำไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเครื่องจักรกลยังไงนั่นแหละแล้วก็พูดพูดไปแถๆไปนั่นแหละเขาบอกอ๋อก็ใช่นะใช่เออเออเราก็เฮ้ยแต่ชื่อแล้วเราตอบได้แถแบบว่ามีหลักการใช่แล้วก็ตอบต่อไปแล้วก็ต่อมาคือ แล้วทำไมชอบเครื่องจักรเนี่ยแล้วทำไมไม่เอาสาขาระบบควบคุม นะเราก็เฮ้ยตกใจละว่า เราไม่ได้เตรียมว่าเราจะมาตอบคำถามนี้เราก็ตอบต่อไป เขาก็เออ ถามเราเราก็ตอบไปอย่างนั้นแหละเออเขาก็พอได้อยู่ก็ต่อมาคือ ทำไมเลือกแปลกๆเลือกเครื่องกลคืออันดับหนึ่งเครื่องกลสองคืออุตสาหการสามคือโยธาอ่ะแล้วก็ต่อไปส่วนตัวว่าทำไมต่อมาคือเขาก็เปิดพอร์ตใช่ไหมเพราะว่าเราเอา เอาผลงานไปข้างหน้าหน้าแล้วเขาก็เปิดปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยไปแข่งคนทางทางขวาขวาเนี่ยแหละเขาเนี่ยไปไปแข่งตอบปัญหาอ่าวิศวะมานี่เข้ารอบด้วยนี่เก่งนี่นาเอาแล้วเดี๋ยวกลัวคือกลัวมากว่าเขาจะถามแบบเกี่ยวกับเอ่อวิชาการแล้วก็กลัวอ๋อค่ะค่ะยิ้มยิ้มยิ้มไปนั่นแหละแล้วก็ต่อมาคือ เอ่อคนข้างหน้าเราเนี่ยแหละเราก็เขาถามว่า ให้นิยามวิศวะเครื่องกลว่าอะไร คืออันเนี้ยเรามีเพื่อนของเพื่อนอะที่มาสามตอนเช้าอะเขาบอกมาว่าเขาถามประมาณนี้เราก็เฮ้ยเออเขาถามนิยามอืมแล้วก็ search Google เลยค่ะ search Google คือเอาเอาแบบนิยามที่แท้จริงนั่นแหละจำจำไปแบบไม่ได้จำหรอกคือเราก็ไม่คิดว่ามันเขาเขาจะถามทุกคนอย่างนี้ใช่แล้วก็อ่านไปอ่านไปแบบว่าผ่านๆใช่แล้วก็จริงแล้วมันก็บังเอิญถามทุกคนใช่ แล้วก็ต่อมาคือ ชอบวิชาไหนมากที่สุดเพราะอะไรถ้าไม่ได้เครื่องกลอะได้อุด จะเอาไหม ใช่คือเราโดนจี้คำถามเนี่ยเยอะมากบ่อยประมาณสามรอบมั้งคือภายในประมาณแบบไม่กี่นาทีอะเขาถามจี้เราว่าถ้าไม่ได้เครื่องกลอะจะอุดไหมจะเอาจะเอาจะเอาสาขานี้ไหมที่เอาที่เป็นอุดใช่แล้วเราก็บอกไว้ว่าเราจะไปยื่นอีกโครงการหนึ่ง แล้วตอนนั้นอะเราไม่รู้ว่ามันต้องสละสิทธิ์ของโครงการโควต้าโรงเรียนแล้วก็บอกว่าเราอะจะไปยื่นโครงการ active นู่นนี่นั่นเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเราสละสิทธิ์ของโครงการโรงเรียนอะ เขาโรงเรียนอะก็จะเสียชื่อเสียงนะใช่แล้วเราก็เฮ้ยยังไงวะยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาอะอยากดูความความ มั่นใจของเราอะใช่ว่าเราอะมุ่งมั่นกับสาขาเนี้ยขนาดไหนใช่เขาเขาถามตั้งแต่แบบประมาณกลางๆเลยนะแล้วก็ก่อนออกห้องอะเขายังถามอีกประมาณสามรอบอะใช่เขาถามอีกถามจี้ถามจี้ว่าได้อุดอุดเอาไหมอุดเอาไหมอย่างเงี้ยเออเราก็มุ่งมั่นกับเครื่องกลเครื่องกลไป คำถามสุดท้ายเขาถามว่ามีอะไรถามไหมมีอะไรมีอะไรจะถามผมไหมใช่แล้วก็ถามไปตามแบบคำถาม basic เลยอะแล้วก็ให้แต่มันให้มัน create หน่อยว่าเราอยากรู้จริงๆเกี่ยวกับมหาลัยนี้ หรือหลักสูตรการสอนอะไรของสาขานี้จริงๆ ใช่ อย่างเงี้ยแหละก็มีแค่นี้แหละที่ที่เราโดนมาในห้องสัมภาษณ์ใช่ เราจะบอกว่าคือมี มีผลงานแค่นี้ก็ติดได้จริงๆ คือมีคนอะทักมาถามเราเยอะมากว่า มีผลงานตึงแน่เลยวิศวกรรมวิศวกรรมเครื่องกลบางมด ตึงแน่เลยตึงแน่เลยเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้ตึงนะมันดูเนี่ยพอร์ตก็มีแค่นี้ใช่ไม่มีผลงานอะไรเลย ไม่มีสวนไม่มีก็ไม่มีสวนไม่มีโครงงาน ไม่มีการแข่งขันระดับประเทศไม่มีการชนะอะไรเลยใช่ เราก็ผ่านมาได้